อย่างครับมาเทียบสัดส่วนกันดูครับ181กับ180ครับสถานฟ้าสูงกว่าผิวเข้มเงนงกมน้ำเงินนี่หนุ่มบราซิลครับวิกเตอร์เอาเมดาตอนนั้นก็ถือว่าหายไปนานนะครับสถานฟ้าครับวันนี้ก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายครับเจอกับด่านอันตรายจากบราซิลครับออาเมดานี่ไฟที่จำกันได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นไฟที่เจอกับกวนอูเลยครับ ซาดกนอูไป2นับครับแต่ว่าตัวเองกลับมาโดนน็อกแบบชนิดที่โอ้โหแฟนมวยประทับใจกันทั้งประเทศเลยครับเจ้าตัวก็ยอมรับเลยครับว่าวันนั้นพลาดครับนั่นไปเปิดหน้าบวกกักกวนอูครับแมแต่จากนั้นครับแกเก็บชัยมาเพียบเลยครับวิกเตอร์ครับก่อนเจอสถานฟ้านี่ก็เอาชนะน็อกนักมวยชาวไทยอีกคนหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นแรมโบ้แล้วครับหรือว่าราศีสิงห์ครับ สถานฟ้าวันนี้ก็ไม่ประมาทเลยครับรอรับรอเก็บอาวุธไปก่อนครับมาแบบนิ่งๆยังไม่เปิดเกมเท่าไร่ครับอุ้ยมาตรงขวาตรงของสถานฟ้าครับสะดุ้งเลยครับเอาไม่ได้ดแต่ของดีต้องมีไว้โชว์เลยครับอาวุธของสถานฟ้าสถานฟ้านี่เก่าไหมครับ ผ่านสังเวียนมาแล้วทั่วโลกครับเจอฝรั่งเจอต่างชาติมาหมดครับไม่มีกลัวใครอยู่แล้วครับแต่พยายามจะสับสอดนะครับจะไม่มีโอกาสนะครับพิเตอร์วิเตอร์นี่ก็เป็นนักมวยชาวต่างชาติที่คนที่ใช้ศอกได้เก่งนะครับจิ้มลำตัวครับ ดูเกาะไหนครับเกาะไหนถามที่ถามทางกันก่อนครับไล่แขนพยายามจะใช้กำปั้นขวาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับพิเตอร์เมด้าโอ้ยมีเหลี่ยมตัวแล้วหัดสะบัดศอกครับสถานฟ้าสิ่งเหนือเสือใต้ผ่านมาหมดแล้วนะครับสถานฟ้าครับ ดอกในประเทศที po, na, ่ต okay. oh, okay. ่อยมาเป็นว่าเล่นแชมป์กอดหลายรายการทาครับันฟ้าครับก็เหมือนกับการขึ้นชั้นแหละครับวิกเตอร์ครับถ้าชนะสถานฟ้าได้นี่โอ้โหก็ขึ้นลิฟต์เลยครับว่ากันอย่างนั้นแบบไม่มีใครยอมใครอาครับสานฟ้าเดินเข้าใส่บ้างครับ แลกการคนละแข่งครับโอ้โหหมัดขวาครับฉกเร็วครับแหมพยายามจะหักศอกครับวิกเตอร์ครับแต่ไม่ได้กินสถานฟ้าง่ายๆครับโอ้โคนละทีครับแห่ของดีมีให้ดูเลยครับคู่นี้ครับต้องจับตาดูดีๆโอ้จังหวะออกอาวุธนิดดูครับ ปั้มตีครับวิกเตอร์งัดศอกโอ้ยหมัดมาแล้วครับวิกเตอร์ไม่ได้ครับสถานฟ้าก็เริ่มจะบวเริ่มจะสวนแล้วครับฝันศอกขวาโอ้ฝันศอกไม่โดนครับวิกเตอร์แหมมารำศอกใส่กันแล้วครับน่าจะเครื่องติดด้วยนะครับทั้งคู่ฝันศอกขวาคืนจิ้มลำตัวครับวิกเตอร์คนละทีคนละคำเลยครับ อาวุธนี่ออกหวังผลทุกอย่างแทงเข่าซ้ายโอ้ในก็สู้นอกก็สู้ครับวิกเตอร์หัวปูดเลยครับวิกเตอร์ครับบริเวณหน้าผากด้านซ้ายครับออมาเป็นลูมมกมะกรูดเลยครับ <S <S อ้โ,อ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 โเจอหมัดวิกเตอร์กันเดินกัดฟันเข้าไปหานะครับสถานฟ้าเดินขู่เลครับจิ้มลำตัว ไปขวาครับชายโครงเต็มๆต็ขึนด้วยซ้ายครับวิกเตอร์เสียบคืนครับทานฟ้าเสียบวิกเตอร์สับศอกทานฟ้าสับศอกโอ้โหออกอาวุธนี่ต่อเนื่องเลยครับมากันเป็นแบบเพลงเมสเล่เลยนะครับเพลงต่อเพลงข่าวต่อข่าวอาวุธต่ออาวุธครับเกี่ยวในได้ตีไหมไปหน้าครับแทงเข่าซ้ายโอ้โหเต็มๆครับโอ้วิกเตอร์ก็ยัดเข่าสวน มายังไงคืนอย่างนั้นเลยครับคู่นี้แต่สมก็เป็นรูปแบบไม่มีใครยอมใครครับโอ,อ้ออกอาวุธกันยังไม่มีหยุดเลยครับ2นาทีกว่าแล้วครับโอ้แข่งสวยครับทานฟ้าครับโอ้เหนื่อยเลยครับใช้แรงเยอะเลยครับสถานฟ้าระหว่างก่อเพื่อนนี่ก็ถือโอกาสพักเลยครับ จิ้มขวาเข้าไปครับชันฟ้าอ่ะวิกเตอร์จิ้มลำตัวครับชันฟ้าคืนด้วยเข่าโอ้หักศอกตีแต่คนละทีคนละคำครับวิกเตอร์พยายามหักศอกสู้ครับนี่ไม่มีใครยอมใครวันสุขแห่งชาติครับอ้าวลื่นครับวิกเตอร์อ้าวไปอัดเข้าไปครับคนละแข้งคนละทีจ่าเข้าไปเสียบ แม่ไปเน้นวงในนะครับสถานฟ้าครับพยายามจะชวนวิกเตอร์แรกวิกเตอร์พยายามจะหักศอกครับเฉียวไปเฉียวมาหลายทีแล้วครับศอกของวิกเตอร์ครับแม่แต่เข่าของสถานฟ้ามันถึงก่อนครับอ่าเฮ้ยเสียหลักโอ้ทีมงานเขาโบกให้เดินเลยครับวิกเตอร์อเอาไม่ได้ครับหุกซ้ายลำตัวศอกขวาอัดเข้าไปสถานฟ้าพยายามจะชวนแรกวงในเลยครับศอกกระข,าขา่าว้าอ,อ,อย่าไรรับ แม่เริ่มโดนไปแบบมีสถานเลยครับเริ่มสถานสะเทือนครับเจอสอกของวิเตอร์ไม่ได้โอ้โหงานภูเก็ตไฟคลับก็โบล้ะครับโกโกโกอย่างเดียวบอกเร็วๆครับจังหวะวงในนี่ขัดกันได้ขัดกันโดนครับโอ้าสถานฟาายุคยกสุดท้ายนี่เป็นเรื่องนะครับ วิกเตอร์เอนี่มาแบบประเภทรอบจัดปลายแรงครับเอ้าโดนมีเลือดนะครับสถานฟ้าครับโอ้แตกครับแม่น้ำกระเทียบลาดไปแล้วครับได้เรื่องแล้วครับโอ้แล้วกำลังใจมาทันทีครับวิกเตอร์โอ้สถานฟ้าบอกจานหยุดทำไมก็ต้องดูแผลเลยครับอแเชียวเชียวแล้วครับลักษณะแบบนี้ครับสบายครับ ไปกันต่อโอ้กลับกลายเป็นต่อลมหายใจให้วิเตอร์อารเมดาะนะครับเห็นเลือดของสถานฟ้าครับแบบนี้คึกคักขึ้นมาทันทีครับแต่ว่าโดนแค่ขวาครับแต่หลุดครับวิเตอร์ครับจะมาหลุดกับใครก็ได้แต่หลุดสถานฟ้าไม่ได้ครับทีมงานก็มั่นใจเลยครับทีมงานของวิเตอร์อาลเมดา โอเคมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กๆเลยครับสถานฟ้ามีแผลแตกก็ต้องระวังบาดแผลเลยครับอ้าวลูกมีเสียหลักต้องระวังบาดแผลไม่ให้มันลึกไม่ให้มันกว้างไป<อ>ว่าน,นี้ถ้าจะบอกว่าแผลนี่มีผลหรือเปล่าครับอยังไงครับมั่นใจทั้งคู่ครับยังไม่ยอมหยุดนะครับแม้ว่าจะเป็นในช่วงสุดท้ายปลายยกที่3 หันไปมองที่มุมเลยครับวิกเตอร์แมจะบอกยังไงครับมั่นใจหรือเปล่าครับวิกเตอร์ครับอ่ะขออียสักเที่ยครับโอ้แต่สถานฟ้าตั้งรับด้วยแข้งซ้ายครับคนนึงมีหมาดคนนึงมีแข้งเลยครับต้องวัดกันเลยเสมอครับแล้วก็ดรอครับเสมอกันไปครับโอ้ยชกกันแบบดูเดือดไม่มีใครยอมใครจริงๆครับสุดเร้าใจครับคู่นี้ครับวิกเตอร์เอาไม่ได้กับสถานฟ้าสิสองพี่น้องครับ